ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องผี จนกระทั่งได้เข้าไปในบ้านหลังนั้น บ้านเก่าที่ป้าทิ้งไว้ให้ มันดูทรุดโทรมกว่าที่คิดไว้เยอะ โห เก่ากว่าที่คิดอีกนะเนี่ย ฉันพึมพำ อากาศข้างนอกร้อนอบอ้าว แต่พอเข้าไปในบ้าน กลับเย็นยะเยือก เหมือนมีใครเปิดแอร์ไว้ตลอดเวลา ทั้งๆที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศสักเครื่อง เดินสำรวจไปเรื่อยๆ ทุกอย่างเต็มไปด้วยฝุ่นหนาเตอะ จู่ๆ ก็รู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่ ฉันหันไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นใคร คงคิดไปเองมั้ง ฉันบอกตัวเอง แต่แล้ว วูบ ความเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านตัวไป ขนลุกซู่ ฉันก้าวถอยหลังอย่างตกใจ มีใครอยู่หรือเปล่า ฉันถามออกไป เสียงสั่นเครือ ไม่มีเสียงตอบรับ นอกจากความเงียบที่น่าอึดอัด ฉันตัดสินใจเดินออกจากบ้านหลังนั้นทันที และสาบานกับตัวเองว่าจะไม่กลับไปอีกเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เพราะบางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็น ก็อาจจะน่ากลัวกว่าที่เราคิดเยอะ